สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เสียเบียร์บอกว่ามาดูรถจมมาสั่นคอยกันเลยมาเลยพาสับเปลือมา เฮ้ยยืนข้ามแอวเลย เออรถรถติดครับรถติดนี่รถติดตมพี่น้อง เออรถติดรถติดมาสั่นมามามาสั่นอ๋อก็จวดมาเลยแหละครับ โอ้ยแก้วมาหอดรถละเกี้ยวยงยงอยู่ เออ เออรถติดมาสั่น <laughs> รถติด
เฮ้ยเรา
โอ้ขึ้นไม่พ้น
เฮ้ยมันกำลังเก็บทองอยู่ครับ
กำลังเก็บสายยางครับจมอยู่นู่นครับ เขาลากขึ้นโดนไป กำลังลากขึ้นวันนะ
ขึ้นแล้วก็เกี่ยว ครับ
สองคันเลยครับ จมอยู่นู่นนู่นนู่นเก็บสายยางอยู่ ต้องสูบน้ำออกครับ โอ้ควันนี้ควันคันนี้จะควันนิดนึงครับ คือสิเห็นแต่ห้อยเหรอพี่น้อง
เกี่ยวไป
มันเป็นแกทมสาบ่
เออน่ะลูกตาลงสองเทื่อเนาะ
โอ
ที่แร้กบอกเจ้าว่าดึงขึ้นปุ๊บบัดคัดดึงขึ้นแล่นไปไปจมนั่นเองมานี่
เออ
ดึงขึ้นอีก
พาเบิ่งรถจมครับพี่น้องนี่แหละรถจม
หน้าหน้าไม่ได้เนาะ ก็ต้องเราอันนั้นน้ำต้นไหนโลกที่จะกันเกี่ยวเลยพี่น้องยังว่าบอก น้ำก็ข้ามมันก็หน่อยกว้างเลยเลยว่าล่ะ เนาะ ว่าทำไมมันเลยมันก็ นั่นแหละมันก็ถึงน้ำ
ถ้ามันสูงอย่างถ้าบุญเฮ็ดให้ยาวไปยังซี่นี่
ไอ้ข้างบนน้ำเป็นมาได้เบิดอยู่แล้วเนาะ
นั่นไง
นั่นแหละ
เออเออ
คือว่าโอ้ย
ฮะ ไปไปเฮียนสันพาเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ เออ มาสับเลยเฮาเมื่อ
มาทำเนี่ย
มาซ้ำนี่ล่ะเออเฮาบ่ต้องถ่ายหลายหรอกครับ ถ่ายสับเปลือถ่าย สองนาทีก็พอแล้ว โอ้ยโหนั่นน่ะบวกที่เขาอ่ะน่ะ อืม ชมสาเก่า
เขาไม่ได้บอกว่าภาษา
จักแล้วบ่แม่นหน้าอันนี้นะอ๋อบ่แม่นหน้าเจ้าของเขาแม่นบ่ ไปนี่ล่ะรถจมพี่น้องพาสับเปลือมาดูรถจม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด้อ จมจริงๆครับเพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้ แต่เอามาบ่ทัน นี่ เชเบียส่งรูปมาให้ดูครับจมพี่น้องอืมนี่แหละรถจมนี่ดูรถจมนี่ครับ <laughs> เรียบร้อย แกก็โทรบอกตั้งนานแล้วแหละแต่ มันจังไรอ่ะ ผมข้าตะเกียวเขาซอยทั้งพุ่นอยู่ครับมันจะเลยบ่ทันไหนมา มาสับเหลือไม่ยางออกร่างกายครับ <laughs> ทรงผมมันก็เท่ๆเล็กน้อย นี่แหละครับเมื่อนั้นมันเกี่ยวนี่แหละเก็บงานเออ เก็บงานให้นี่แหละก็เลยไป เอาไปอุ้มมาดิ ปลาสับเปลือปลาเอาปะ โอ้ปลาสับเปลือมาเบิ่งรถจมคักๆตัวนี้
ว่าใส่น้ำดากกันรถพี่อับบ่วะ แต่ว่า
ไปก่อนเด้อบ่ไปก่อนไงคุณคุณเนี่ย เออกุญแจ
ซ้ำนี่ก็ถอด
มันมีกุญแจอยู่บ่รถนั่นน่ะนะ โอ้หอนย่อน อีเด็กเฮียย่อนเนาะเออ ยังไงเขาสิไปก่อนบ่
โอ้จะไปก่อนหากุญแจมันเห็น
มันมีกุญแจอยู่บ่รุ่นนี้เหรอ เออเออเศร้าครับบ่เห็นบ่เห็น ไปเด้อบ่ไปไปก่อนเด้ไงเด้ ไปก่อนรถยังไงครับไปทางพุ่นเนาะ
นะ
โอ้โหฟรีหล่อฟรีหล่อ
จมอยู่แล้ว
นี่ครับโอ้ ฟาดโอ้ได้ราคาใหม่เว้ยลืมสังเกตวะโอ้ยได้ราคาใหม่
ตัดงานศพเลย
โอ้ต้องถี่จังหน่อยวะ
อืม โอ้เราแสบเลยฉันลองมา
เดี๋ยวจะไปหาปลาเราอยู่อูกันเดี๋ยวมาเล่นน้ำเฮ้ย เฮียหมูเฮียหมูล้างรถแล้วครับ ล้างแล้วล้างแล้วพอดีส่งสับเปลือสับเปลือบอกจะลงนี้ เดี๋ยวเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยครับเดี๋ยวไปหาปลาเรากันพี่น้องนี่ปลาเราอยู่อูนี่จักจูบ่อยู่ดอกมากับสับเปลือครับพาสับเปลือเบิ่งรถจมพะนะเออ จมครับ เขาก็จมไม่ดีแหละเขาไปบ่ทันนะ จมซ้ำนั่นละ เฮ้ย ปลาเราปลาเราโอ้บินหน้าปลาเราโดนครับ สับเปลือเกี่ยวเขาแล้วโอ้ยมาประสบอย่างบาเขาเลยฮึ ใช่หรือเปล่าเนี่ยจอดทั้งพีดีกว่า ไหนปลาเรายังไม่มา ปลาเรายังไม่มา จอดไว้นี่แหละเอ้า
パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。
โอ้คันนี้เขาล้างแล้วตัวนี้ ล้างเสร็จแล้วครับคันนี้ คันนู้นก็ล้างเสร็จแล้วครับโอ้คันนี้ล้างเสร็จนี่สะอาดมากเลย หน้าเงาแวบเลยครับ อากาศเริ่มเย็นครับพี่น้อง <coughs> อู้ล้างแล้วงามแต่ว่า มีคนถามเยอะนะครับว่าขายหรือไม่ขายคันนี้ บ่ฮู้เด้อว่าเขาเจ้าขายหรือบ่ขายครับ แต่ว่าคันนี้โอ้คล่องมากครับ หุ่นใหญ่นะครับหุ่นไม่ใช่เล็กๆนะครับนี่ ช่วงล่างใหญ่ด้วยมีคนสนใจเยอะครับ แต่มาถามย่ามเกี่ยวเขาเนาะไผสิขายเนาะ ดูครับเขาทำให้มันโล่งมากเลยไม่มีอะไรเลย โล่งครับดู เสียเบียร์ ดูครับเขาทำโล่งๆเลยนะ รถผู้ใดวะ เอาจึงขี่มอไซค์มาหัน จะว่า เออ
สามหมื่นหก
โอ้อย่าว่าไปใส่ค่าอะไร โอ้เกี่ยวเขาแล้วอย่าว่ามันดีเด้อพี่น้องต้องเงินไปใส่หนี้
เดี๋ยวมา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 ทำไมก็มาหลบนี่เดี๋ยวรู้
เปียกอะไรเงี้ย
ปีบ่ได้เงินก็หามึงอยู่
สายรั่วนะครับ คันนี้เหลือคันนี้ครับคันนี้มีงานอยู่ครับน่าจะออกงานอีก น่าจะพรุ่งนี้แหละมั้ง พาเราไปไหนไม่รู้ครับอืม รถสับเปลือจอดอยู่นี่ คันนี้ก็คล่องครับคันนี้คล่องจัด เล็กจัดเบาจัดพริ้วจัด อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ